ตื่นจ้าเอม่นตื่นม่นแล้วจ้า ถ่ายไปมัเต็มแเ้วมาเปลี่ยนกระโปรงโชว์ตรงนี้ด้วย่ต้องหรอแม่ป Premises, เออปัดหน้าก่อนแล้วก็อะไรเขียนคิ้วนะคะปัดหน้าคืออะไรปัดแป้งปัดแป้งเขียนคิ้วก uh> ันตรงนี้อะไรไม่รู้เรื่องเลย In is free ค่ะเขียนคิ้วเราต้องแต่งหน้าให้เสร็จภายในเวลาห้าทีมาตรงนี้โอ๊ยต่อไปอะไรดีเราจะใช้ นี่ทำตัวเป็นเบียตี้บอกเกอร์อะนะคะไม่ทันแล้วเนี่ยน้อนอะไอไปเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพราะว่าถ้าเราใช้ฝุ่นนะค่อนถ้าเราเอาแมสใส่แล้วเ,เอาแมสออกมันก็จะติดอยู่บนนั้นก็จะต้องใช้อันนี้หนึ่งชั้นก่อน <laughs> <laughs> ไม่ให้มันหลุดถ้ามันหลุดมันก็จะ ยังมีสีอยู่นิดหน่อยกรุบกริบเล่ไงที่คืนกระแทกอะนรอะไม่เอามันเบาไปเราจะซ้ำนี่เชี่ยเยมันก็ขอขอาตาก่อนนะ จำเป็นไหมคะทาตาจำเป็นทุกว well, like ันนี้คุณพี่อมทาตาไหมคะเขียนคิ้วก็บุญละมาต้องหาทุกวันเลยเหรอเพราะว่าวันนี้วันศุกร์ก็เลยไม่รู้อยากสวยวันศุกร์อ๋อวันนี้เราจะต้องไปเจอคนมากมายเพราะว่ามีไปฟังไปฟังเอเพื่อน AC ก็คืออคาเดมิกใหญ่ของเพื่อนๆ อ๋อโหเพราะฉันเราจะเจองานประชุมใช่ไหมเราจะเจอคนมากมายฉะฉันต้องนิดนึงสวยไหมเนี่ย <c oughs> เออต้องเปลี่ยนมุมาได้กกตีแปรงหลกเวอร์ฉันพู่รู้ว่าวันหนึ่งเราต้องแต่งขนาดนี้เลยเนี่ยทำไมเราต้องแต่งไงฉันแด้แต่อารมณ์อ่ะนี่ <c oughs> <c oughs> อีสิบห้าวิและหกนาทีตอนม้นจริงจริงต้องคอนหัวด้วยแต่ว่าทำไปมันก็จะติดอยู่ในแมสททไมก็จะไลดังไลดังทำได้โอ้ถ้าเขามีดังนิดหน,อน่อยกรุบกิิบทำไม่อ่ะทำไงไม่รู้ทำเต็มกันนี่อัไปชิวด้วยเอ เคมเดี๋ยวไม่ทำผมเลย <laughs> จะขึ้นหมดเดี๋ยวขอไฮไลท์หน่อยกุบกิบเราจะขึ้นหมดแบบปล่อยผมก็ได้นะเพราะว่าพี่บอกว่าพี่ชอบคนผมยาวพ, <laughs> <บ>พี่ชอบคนสวย <laughs> พี่ชอบคนสวยเพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเองให้แบบพอยังพอยังพอยังก็คือปัดเพื่อลุด เดี๋ยวมาสรุปมาแล้วก็ไปทำผมกันค่ะ finish look ค่ะเป็นแบบนี้เมื่อกี้ก็คือลืมทาปากมา <laughs> ก็มัดผมแล้วเรียบร้อยก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะใส่แมสก์แล้วก็จะไปโรงพยาบาลกัน <laughs> ป่ะใส่ละค่ะั <laughs> <laughs> สดีซ่าป่ะป่าก้นนะ thank <laughs>